สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องไอ้น้ำซิ่งดิด่วนเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็อยู่กับเจ้าคูโบต้า DC 70 กับ 105X เหมือนเดิมครับพี่น้อง ดูครับปะทะกันนะพี่น้องนะ ดูครับ ดูการเกี่ยวโหสุดยอดครับพี่น้องนะ อันนี้น่าจะเป็นทีมงาน อัจฉริยะนะพี่น้อง ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับนี่ น่าจะเป็นทีมงานอัจฉริยะแล้วครับนี่ อันนี้เขาปิดเดียวกันแล้วพี่น้อง สอบถามกันแล้วครับเนี่ย โอ้คันนั้นไปไหนครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะพี่น้องนะ หรือว่าจะข้ามไปเกี่ยวอีกนาหนึ่งนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ยโอ้ดูครับ เกี่ยวไวมากครับเนี่ยพี่น้อง โอ้ย ใหญ่ก็ใจใหญ่จริงๆครับเนี่ย ขับก็ใจใหญ่ครับ คันเล็กก็คนขับก็ใจใหญ่จริงๆครับนี่ถึงแม้จะเล็กก็ ใจไม่เล็กนะครับพี่น้องนะ โหดทั้งสองครับนี่ โหดจัดครับ โอ้ยจัดจริงๆครับนี่ นี่ก็ประมาณ29 ไร่ประมาณนั้นแหละครับพี่น้องนะ ดูครับ70ไปไหนครับพี่น้องนะขึ้นไปข้างบนแล้วครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันนะพี่น้อง ก็ชมกันต่อครับพี่น้อง ก็ DC 70ขึ้นไปข้างบนครับนี่ก็ ไป 5X เกี่ยวคันเดียวนะพี่น้อง ก็รอดูครับดูครับเกี่ยวได้ไวครับนี่ คล่องตัวมากครับพี่น้อง การทำงานถือว่าสุดยอดครับนี่ ทำงานได้เร็วครับ เป็นไรนะพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่มีอะไรครับเกี่ยวต่อครับ จัดครับนี่คันนี้ ดูครับเกี่ยวได้ไวมากครับนี่ โอ้ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีน้ำนะพี่น้องนะมีอยู่ครับนี่ ถือว่าจมน้ำนะพี่น้องนะข้าว โอ้โห ใหญ่จริงครับวันนี้ยอด ถือว่าข้าวหนานะพี่น้องนะ เห็นลมแบบนี้หนาเหมือนกันครับเนี่ย คันใหญ่ ก็คือได้ประมาณครึ่งอุ้มแล้วพี่น้อง ได้ครึ่งอุ้มแล้ว เกี่ยวแป๊บเดียวครับเนี่ยได้ครึ่งอุ้มแล้ว ดูครับโอ้โห โทน หน้าหลังได้ไวครับซ้ายขวาหน้าหลังได้อย่างรวดเร็วครับนี่ โดดขึ้นลงขึ้นลงครับเนี่ย โอ้โหพี่น้องนะโอ้โห ขับได้ไวมากครับเนี่ยดู ดูครับ นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะพี่น้อง ครับเกี่ยวได้ไวจริงๆครับดูครับ การทำงานนะพี่น้อง ดูขนาดรถครับเกือบจะเท่าคันใหญ่เลยนะพี่น้องนะ คลิปนี้ยาวครับ โอ้ ดูครับ ไวมากครับเนี่ย ทำงานได้รวดเร็วครับ นี่ถือว่า งานเร่งก็สบายครับ ฝุ่นนะพี่น้องนะฝุ่น ต้องใส่แมสกันฝุ่นนะพี่น้อง ก็ชมกันยาวๆครับคลิปนี้นะครับ ดูการทำงานของเจ้า DC 105X ครับ โอ้ย ขับได้แรงยิงครับนี่ โหดจัดครับ แรงทั้งคนแรงทั้งรถนะพี่น้อง นี่น่าจะรถมาขนข้าวนะพี่น้องนะนี่ครับ อาจจะเป็นรถทีมงานนะนี่ดู6 ล้อ โอ้ ดูครับ เอาหกล้อมาขนข้าวนะพี่น้อง น่าจะเป็นรถทีมงานนี่แหละครับนี่ ก็รถเกี่ยว2 คันนะพี่น้องก็ไม่รู้ว่า DC 70เป็นไรครับ ขึ้นไปจอดแล้ว คุณขับได้สุดยอดครับนี่ จอดแล้วนะพี่น้องนะ อ้าว แท็กใหญ่นะพี่น้องนะ เพราะว่ามันเกือบจะเท่าคันใหญ่เลยครับนี่คันนี้105นี่ครับ ไม้แกะกล่องน่าจะไม้แกะกล่องแต่โรงงาน หลายงานได้เลยครับนี่ โอ้ไม่รู้70น่าจะ ปีใดนะครับนี่105เอาเครื่องมือ ให้นะพี่น้อง ก็รอชมกันต่อนะพี่น้องนะ ชมกันต่อครับพี่น้อง คนขับขับได้แรงครับนี่ ยอดครับ ฝีมือครับ จัดครับนี่ ฝีมือสุดยอดเลย ครับไปเกี่ยวต่อแล้วพี่น้องนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องไอ้ดัมซิ่งดินด่วนด้วยนะครับผม ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ